สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เมื่อวันที่ 19 มกราคม 2558 ที่ผ่านมานะครับได้มีการจัดตั้งศูนย์บริการจัดหางานเพื่อคนไทยหรือว่า Smart Job Center ขึ้นนะครับเพื่อให้คำปรึกษากับแรงงานตั้งแต่ต้นทางคือการให้คำปรึกษาและจัดหาแรงงานและงานที่ถูกต้องตามกฎหมายทั้งในและต่างประเทศถือว่าเป็นภารกิจหลักนะครับโดยกรมการจัดหางานโดยทางกระทรวงแรงงาน ซึ่งภารกิจหลังจากนี้จะต้องทำอะไรบ้าง และแนวทางในการติดต่อสื่อสารกับแรงงานมีอะไรบ้าง วันนี้เราอยู่กับอธิบดีกรมการจัดหางาน ท่านสุเมธมโหสถนะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ถือว่าศูนย์ที่มีการจัดตั้งขึ้นล่าสุดนี้จะต้องมีบทบาทหลักสำคัญในการปฏิบัติหน้าที่หลังจากนี้อย่างแน่นอนนะครับ
ครับ
แนวทางและวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งก่อนหน้านี้มีมาอย่างไรบ้างครับ
ครับที่มาของศูนย์นะครับ เริ่มมาจากนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรี
ครับ
นะครับประสงค์จะให้กระทรวงแรงงานเนี่ย ให้ความสำคัญในเรื่องของการบริการจัดหางานให้กับประชาชนคนไทยโดยเฉพาะนะครับหลังจากนั้นท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ยพลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์ท่านก็เลยมีดำริให้ตั้งศูนย์
ครับผม
Smart Job Center นะครับที่เราเรียก เป็นทางการว่าศูนย์บริการจัดหางานเพื่อคนไทย
ครับ
โดยต้องการให้ รวมบริการทั้งหมดเกี่ยวกับการจัดหางานให้คนไทยนะครับอยู่ณจุดเดียวแล้วก็พัฒนาโดยใช้ระบบเทคโนโลยีสมัยใหม่
ครับ อืมครับผม
นะครับเพื่อให้บริการได้สะดวกรวดเร็วทุกสถานที่
ครับ
นะครับในส่วนกรมการจัดหางานเราก็เลยได้ตั้งโดยใช้สถานที่คือตึกหน้าของกระทรวงแรงงาน
ครับ
นะครับตั้งเป็น Smart Job Center โดยเราจะรวมบริการทั้งหมดนะครับทั้งของกรมการจัดหางานเองแล้วก็ของกรมอื่นๆในกระทรวงแรงงาน
ครับ
ไม่ว่าเป็นท่านจะใช้ บริการในเรื่องของการจัดหางาน
ครับ
หรือท่านที่มีงานอยู่แล้วประสงค์จะเปลี่ยนงานท่านที่ไม่ประสงค์จะทำงานในระบบแต่ต้องการทำงานอิสระรวมถึงเยาวชนนักเรียนนักศึกษานะครับต้องการหาความรู้เกี่ยวกับตลาดงานการแนะแนวอาชีพการทดสอบความถนัดทางอาชีพ
ครับ ครับ
นะครับรวมถึงบริการอื่นๆไม่ว่าจะเป็น ผู้ประกันตนที่จะมาขอรับสิทธิ์ในเรื่องของการว่างงานเรื่องของผู้สนใจจะพัฒนาฝีมือแรงงานผู้มีปัญหาในเรื่องของการจ้างงานสิทธิประโยชน์ต่างๆมาใช้ประโยชน์ณจุดเดียวครับ
ครับ นี่คือครบวงจรเลยใช่ไหมฮะแค่ศูนย์เดียวเองเนี่ยนะครับครับนอกจากเรื่องของบริการที่จะให้คำปรึกษาแล้วเนี่ยนะฮะเราแบ่งกลุ่มที่จะมาใช้บริการเรามีกี่กลุ่มครับ
ทั้งหมดเลยของกระทรวงแรงงานครับ กลุ่มหลักๆก็คือ1กลุ่มที่ต้องการหางานนะครับไม่ว่าท่านจะประสงค์จะหางานในประเทศต่างประเทศหรือแม้แต่ท่านประสงค์จะประกอบอาชีพอิสระ
ครับ ครับ ครับผม
นะครับนี่คือกลุ่มผู้ประสงค์หางาน2เยาวชนนักเรียนนักศึกษา
ครับ
นะครับที่ประสงค์จะเรียนรู้เรื่องตลาดงานเรื่องทดสอบความถนัดอาชีพนะครับเรื่องของแนวทางการศึกษาต่อก็มาใช้ได้
ครับ
นอกจากนั้นเรายังมีบริการให้กับกลุ่มพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้พิการผู้ประสงค์จะมีงานทำนะครับ
ครับ
ก็มาดูตำแหน่งงานแล้วก็มาสัมภาษณ์งานได้ แล้วก็ผู้ใช้แรงงานที่มีปัญหาต่างๆมาใช้บริการได้หมดนะครับ
คือใครก็ได้ที่สามารถต้องการจะหางานสามารถติดต่อได้หมดเลย
ใช่ครับ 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 ครับที่สำคัญนะครับคือ
นะครับ
ท่านไม่จำเป็นต้องมาที่นี่ก็ได้
ครับ
นะครับแต่ถ้าสะดวกท่าน ลงประวัติกับเราโดยใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะครับแล้วก็
อืม
มาลงประวัติเพิ่มเติมบางเรื่องที่จำเป็นเช่นวุฒิการศึกษา
ครับ
ความต้องการลักษณะงานของท่านหลังจากนั้นเราจะบันทึกเข้าศูนย์ข้อมูลของเราหลังจากท่านลงประวัติแล้วท่านสามารถมาบันทึกวิดีโอ
ครับ
นะครับเป็นข้อมูลสำหรับนายจ้างคัดเลือกหรือในกรณีที่มีนายจ้างต้องการแล้วก็ตรงกับความต้องการของผู้สมัคร
ครับ
ก็ใช้ระบบ Skype นะครับเราจะมีระบบ Skype ให้ท่านสามารถ สัมภาษณ์งานไปกับนายจ้างณที่ศูนย์ได้เลย
คือเหมือนว่าเราพอสมัครงานแล้วก็เหมือนกับเราสามารถที่จะติดต่อกับเจ้าของงานได้โดยตรงเลยเหมือนที่เราต้องสัมภาษณ์ตัวต่อตัว
ครับ ได้เลย ครับเรามีห้องสัมภาษณ์เรียบร้อยนะครับ
นะฮะ อ๋อใช้สกายได้ใช้เทคโนโลยีทั้งหมดเลย
ครับ ครับ
นะครับกว่า1เดือนที่ผ่านมาที่มีการจัดตั้งศูนย์การตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ตัวเลขก็อยู่ที่ เกือบหมื่นคนนะครับที่มาใช้บริการคือใช้บริการเนี่ยหลังจากลงทะเบียนครั้งแรกแล้วเนี่ยท่านสามารถใช้บริการณที่ท่านอยู่ได้เลย
ครับผม ครับ
นะครับท่านสามารถติดต่อดูตำแหน่งงานผ่านเว็บไซต์นะครับเว็บไซต์ของกระทรวงแรงงานของกรมการจัดหางานนี่แหละครับ
ครับ ครับ
นะครับผมขออนุญาตเรียนแล้วกันว่าท่านสามารถติดต่อได้ทาง doe.go.th นะครับแล้วก็เปิดไปหน้าในเรื่องของ
ครับผม
Smart Job ท่านก็เข้าดูตำแหน่งงานว่างได้เลย
ครับ ครับ
นอกจากนั้นเรามีเจ้าหน้าที่บริการครับในกรณีที่มีตำแหน่งงานที่เหมาะสมกับท่านเราก็จะมีเจ้าหน้าที่เตือนไปว่ามีตำแหน่งงานแล้วท่านถ้าท่านสนใจท่านก็สามารถติดต่อนายจ้างโดยตรงหรือท่านมาใช้ระบบที่เราจัดเตรียมไว้ให้ก็ได้
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบันทึกวิดีโอนะครับเป็นคลิปของท่านหรือว่าเรื่องของการสัมภาษณ์ผ่านสกายครับ
ครับ ครับและที่สำคัญคุณผู้ชมครับมีอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากคือตอนนี้ก็มีการเปิดสายด่วนแล้วเหมือนกัน
ครับ
เพื่อเป็นการเรื่องของการปรึกษาในเบื้องต้นหมายเลขสายด่วนของเราคือ
ครับ สายด่วนของกรมการจัดหางานคือ1694นะครับ
ครับผม
1694นะครับ
1694จำง่ายมากนะฮะพอโทรไปแล้วนี่ต้องให้ข้อมูลอะไรยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ ท่านบอกความประสงค์ได้เลยนะครับเพราะว่าศูนย์1694เนี่ยเราบริการทุกภารกิจของกรม
ครับ ครับ
นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดหางานนะครับเรื่องของ การไปทำงานต่างประเทศนะครับแม้แต่ท่านมีปัญหาท่านสงสัยว่าถูกหลอกลวงเรื่องไปทำงานต่างประเทศท่านก็สอบถามทางนี้ได้หรือแม้แต่แรงงานเพื่อนบ้าน3สัญชาติท่านมีปัญหาท่านก็โทรเข้า1694ได้เรามีล่าม3ภาษา4ภาษาครับตอนนี้เรามีทั้งล่ามภาษาเมียนมาภาษากัมพูชาภาษาลาวและภาษาอังกฤษ
ครับ ครับผม ครับ ครับผม ท้ายนี้ครับอยากให้ท่านได้ฝากบอกไปถึงแรงงานของคนไทยนะครับรวมไปถึงช่องทางการติดต่อและก็นโยบายเรื่องของศูนย์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยครับ
ครับ ภายใต้นโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับพลเอกสุรศักดิ์ กาญจนรัตน์ ท่านยืนยันชัดเจนว่ากระทรวงแรงงานต้องมีหน้าที่ให้บริการกับคนไทยเป็นหลักนะครับแม้ว่า
ครับผม
บางขณะเราจะเห็นว่ามีเรื่องต่างด้าวมีเรื่องอะไรเข้ามาแต่หลักจริงๆของกระทรวงแรงงานคือการให้บริการกับคนไทยเพราะนั้นท่านมีอะไรท่านใช้บริการเถอะครับนะครับล่าสุดที่เราให้บริการยกตัวอย่างเช่นกรณี พี่น้องจังหวัดพัทลุงที่ ประสบปัญหาแล้วก็เครียดมากนะครับหลังจากใช้บริการ
ครับ
1694 เราสามารถจัดหางานให้ได้ แล้วก็ ปรากฏว่าแก้ไขปัญหาของครอบครัวได้
ครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่มีโอกาสได้รับฟังแนวทางของกรมการจัดหางานในครั้งนี้นะครับโดยศูนย์บริการจัดหางานเพื่อคนไทย 1694 ถือว่าเป็นแนวทางสำคัญในการยกระดับคุณภาพชีวิตของแรงงานในบ้านเรานะครับมาใช้บริการเถอะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะปฏิบัติงานได้อย่างมีความสบายใจและถูกต้องตามกฎหมายภายใต้ภารกิจของกระทรวงแรงงานนะครับวันนี้ทางรายการต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านอธิบดีกรมการจัดหางานคุณสุเมธมโหสถนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ